สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมแล้วก็มีวันที่บอกด้วยว่าวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ราศีใดนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ชาวราศีพฤษภทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ Happy Birthday ด้วยนะครับขอโทษครับ Happy New Year ด้วยนะครับผมก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเนี่ยมีความสุขนะครับผมแล้วก็เจอความรักที่มันดีๆนะครับผมหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหรือความเสียใจนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนมกราคมดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่านะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Four of Swords เข้ามา หรือว่าไพ่สีดาบนะครับไพ่สีดาบใบนี้มันเหมือนกับก้อนหินก้อนนึงที่เหมือนกับเป็นรูปของคนน่ะที่เหมือนกับเขาอยากพักใจอ่ะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการที่มีความรู้สึกอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่สีดาบใบนี้คงเหมือนกับชาวราศีพฤษภหลายท่านคุณเคยมีความรักเคยมีความสุขเคยมีความรู้สึกต่างๆนานานะครับมีความรู้สึกที่อ่อนโยนอ่อนไหวอ่ะหรือความรู้สึกที่เหมือนกับเราเคยเป็นคนดีมาก่อนเคยเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนหรือเป็นผู้ชายที่ไม่เข้มแข็งนะครับเคยมีความสุขกับสิ่งรอบๆตัวเพราะจะสังเกตได้ก้อนหินก้อนนี้เหมือนกับมันมีธรรมชาติเนี่ยหรือต้นไม้รอบๆกายของเขาอยู่อ่ะแต่ตอนนี้ชาวราศีพฤษภหลายท่านเหมือนกับรู้สึกว่ามันเหมือนกับคนที่ไม่อยากจะมีหัวใจไม่อยากมีความรู้สึกอ่ะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความรักรู้สึกเหมือนกับอยากจะหยุดพักเรื่องความเจ็บปวดความเสียใจหรือว่าหยุดพักจากปัญหานั่นเองเพราะไพ่สี่ดาบเห็นไหมครับผมว่ามันมีดาบล้อมรอบเขาด้วยมันก็เปรียบเสมือนกับชาวราศีพฤษภหลายท่านเหมือนกับคุณทำคุณต่อสู้คนมีความรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งไปอ่ะทำจนกว่าจะหมดแรงรักใครสักคนหนึ่งจนรักจนกว่าจะหมดความรู้สึกหมดความรักนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า ชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยรู้สึกแบบนี้เลยการที่เราพยายามทำต่อสู้กับใครสักคนหนึ่งไปพยายามรักพยายามรู้สึกพยายามเอาความจริงใจเอาหัวใจไปให้ใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยสุดท้ายพอเขาได้ไปแล้วสุดท้ายพอเขารับมันไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเราที่เหมือนกับเจ็บกลับกลายเป็นเราที่เหมือนกับรู้สึกเหนื่อยกับการต่อสู้การพยายามนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเราขอหยุดพักก่อนเราขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนเราขอหยุดความรักไว้แค่นี้ก่อนพอไพ่ไปต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าควีนถือไม้เท้านะครับควีนถือไม้เท้าใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับนั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับบัลลังก์แต่ว่าข้างหลังเขาเนี่ยเหมือนกับมีสิ่งที่เป็นเปลวไฟหรือว่าความน่ากลัวนะครับหรือมีอะไรที่มันสยดสยองนะครับอยู่รอบๆกายเขาอยู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบ่งบอกถึงความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าเหมือนกับคุณก็รักเขานะแต่เหมือนกับรอบๆตัวของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยมักจะมีความเจ็บปวดเสมอเลยที่เราได้รับกลับคืนมาทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกทุกครั้งที่เราเหมือนกับให้จิตใจใครไปให้ความรักกับใครไปเนี่ยหลายๆท่านรู้สึกเหมือนกับเราถูกทำร้ายรู้สึกเหมือนกับรักใครไปอยากดูแลทำดีกับใครไปมักจะเหมือนกับเขาไม่แคร์เราเหมือนกับที่เราแคร์เขาอะเขาเหมือนกับคนที่แคร์แต่เรื่องของตัวเองแคร์เหมือนกับสิ่งที่เขาจะทำอะเพราะฉะนั้นไพ่ Queen of Wands ใบนี้บอกว่าเหมือนกับเรารู้จักใครสักคนนึงที่เหมือนกับเขาคิดถึงตัวเองเป็นหลักอะคิดถึงตัวเองเป็นหลักคิดถึงสิ่งที่เขาต้องการมากกว่าสิ่งที่ แคร์ความรู้สึกกันมากกว่าไม่ได้มองที่จิตใจอะเอาง่ายๆเลยไม่ได้มองที่จิตใจไม่ได้มองที่ความรู้สึกแต่กลับมองว่าเขาต้องการอะไรเขาอยากได้อะไรเขาต้องการแบบไหนเขาก็คิดถึงแค่ตัวของเขาอะโดยที่ไม่แคร์เลยว่าเนี่ยคนที่รักเขาคนที่รู้สึกกับเขาเนี่ยคนที่เอาความสุขเอาความรู้สึกดีๆไปให้เขาเนี่ยกำลังรู้สึกเหมือนกับค่อยๆหมดแรงหัวใจดวงนี้ค่อยๆหมดแรงค่อยๆจะเหมือนกับนิ่งเฉยกับเขาไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่2ใบนี้เนี่ยคือควีนถือไม้เท้าเข้ามากับ4ดาบชาวราศีพฤษภหลายท่านคงสาเหตุที่คุณทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยรู้สึกเหมือนกับมีหัวใจแต่ไร้ความรู้สึกหรือว่ารู้สึกว่าเราหยุดพักเราด้านชาเราเฉยชากับความรักเนี่ยก็เพราะเราเคยพยายามเคยต่อสู้เคยพยายามเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้แม้กระทั่งเปลวไฟกำลังเผาตัวเขาอยู่หรือว่ากำลังมีสิ่งที่น่ากลัวหรือว่าสิ่งที่อันตรายเนี่ยเข้ามาหาเขาอยู่ก็ตามแต่เขาก็เลือกที่จะนั่งอยู่ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีพฤษภที่ คุณรู้นะว่าคุณรักเขาอ่ะคุณรักด้วยหัวใจคุณรู้นะว่าคุณจะรักเขาต่อไปเนี่ยมันจะมีความเจ็บปวดหรือความเสียใจคุณไม่สนไม่แคร์แต่คุณตราบใดที่คุณยังรักยังต้องการยังรู้สึกอยู่เนี่ยคุณจะทำอะไรไปด้วยความรู้สึกด้วยหัวใจนั่นเองต่อให้ความสุดท้ายเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนกับไพ่สีดาบความเจ็บมันจะกลายเป็นเหมือนกับกลับมาหาเราหรือว่าความเจ็บปวดความเสียใจจะย้อนกลับมาหาเราก็ตามเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญนะครับ Five of Pentacles ไพ่5เหรียญใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนนึงนะผมที่นั่งอยู่ตรงหน้าผาเนี่ยเห็นไหมครับแล้วเขาเหมือนกับมีฝนตกลงมาแล้วเหมือนกับฝนที่ตกลงมาเนี่ยเหมือนกับไม่ได้ช่วยให้เขาเนี่ยหายเจ็บปวดหายเสียใจเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูจากไพ่ตรงนี้ชาวราศีพฤษภเลยท่านถ้าเกิดคุณถามว่าเราเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนที่เราสูญเสียใครสักคนนึงไปเราสูญเสียใครสักคนนึงไปหรือว่าไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญการพยายามทำให้ใครสักคนนึงแล้วสุดท้ายเราต้องมานั่งอยู่คนเดียวอะสุดท้ายเราต่อสู้จนหมดแรงเนี่ยมันเจ็บตรงที่เหมือนกับลองนับสายฝนที่ตกลงมาเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ดูสิที่เขาอยากจะบอกว่าลองนับสายฝนที่ตกลงมาลองนับสายฝนนั้นดูสิที่มันตกลงมาจากฟากฟ้านั่นคือน้ำตาแห่งความเจ็บปวดนั่นคือน้ำตาแห่งความเสียใจอะเพราะไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งอะพยายามหาทางออก นะครับพยายามหาทางออกพยายามหาหนทางที่มันจะสามารถไปต่อเรื่องความรักได้แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเคยพยายามแล้วเคยต่อสู้แล้วเคยพยายามหาทางไปต่อแล้วแต่สุดท้ายเรารู้สึกเหมือนกับทำไปยังไงก็ตามกลับมานั่งอยู่ที่เดิมกลับมาถูกทิ้งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่ามันเจ็บตรงที่ว่าเราพยายามแล้วมันเจ็บตรงที่ว่าเราต่อสู้แล้วเพื่อใครสักคนหนึ่งอะแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเราที่พยายามคนเดียวอยู่หรือเปล่าสุดท้ายกลับกลายเป็นเราที่เหมือนกับ นั่งเสียใจหรือว่าเจ็บปวดหรือเสียใจอยู่คนเดียวอยู่หรือเปล่านั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่5เหรียญใบนี้คือความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านที่เหมือนกับมันเป็นความรักที่เราไม่เท่าเทียมกันนะครับเรารักเขาแต่เขาอาจจะไม่สนใจไม่แคร์ความรู้สึกของเราไม่ได้รักเราเหมือนกับที่เรารักเขาหรือเปล่า นะครับเราดูแลเขาเราช่วยเหลือเขาแต่เขาเนี่ยเคยหันมาสนใจหันมาดูแลหันมาเห็นคุณค่าของเราบ้างหรือเปล่าหรือแค่ผลประโยชน์แค่ข้อสิ่งที่เขาต้องการเหมือนกับไพ่3ใบนี้นั่นเองทั้งหมดทั้งมวลนะครับมาดูไพ่ใบต่อมาดีกว่าสำหรับคนที่โสดหรือว่าคนที่เหมือนกับผิดหวังเสียใจรู้สึกว่ากำลังจะเดินหน้ากำลังจะ move on ออกมาเนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่สำหรับคนโสดนะครับคือไพ่9เหรียญเข้ามา ไพ่ Nine of Pentacles เนี่ยเป็นภาพของไพ่9เหรียญเห็นไหมครับ9 of Pentacles 9เหรียญนะครับเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับอยู่คนเดียวเขามีเงินอยู่คนเดียวเขามีความสุขอยู่คนเดียวเขาเริ่มรู้สึกเหมือนกับรักษาเยียวยาจิตใจแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดหลายท่านนะผมหรือว่าคนที่เจ็บปวดเสียใจร้องไห้หรือผิดหวังกับความรักแล้วเดินออกมาเนี่ยที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับเราหยุดพักแล้วว่าพักจนหายเหนื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่4ดาบหมายถึงว่าเราอาจจะหยุดพักนะนิ่งเฉยกับปัญหาออกมาจากปัญหาแล้วนะเลือกที่จะเหมือนกับเดินออกมาหรือว่าห่างออกจากปัญหาตรงนี้พยายามเฟดตัวเองออกมาจากปัญหาตรงนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่เราทำใจได้แล้วเนี่ยไพ่9เหรียญชีวิตของคุณเนี่ยแหละคือความสุขที่แท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเสียใจคุณเจ็บปวดคุณร้องไห้หรือคุณถูกทิ้งเนี่ยไพ่ใบนี้ว่าลองเลิกตามดูสิลองเลิกพยายามดูสิมันก็ทำให้คุณตัวคุณเองเนี่ยอย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าไม่เหนื่อยอย่างน้อยมันคือการได้หยุดพักจริงๆนะครับเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า4ดาบ นี่แหละมันคือการหยุดพักนี่แหละเราบางทีการหายไปเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีนะแต่บางทีการหายไปมันคือการที่เหมือนกับพิสูจน์ใจของกันและกันว่าเรายังเนี่ยยังรักกันอยู่หรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งคือไพ่ขึ้นมาว่า9เหรียญชาวราศีพฤษภเองก็เริ่มกลับมาเยียวยากลับมาฟื้นฟูกลับมาเริ่มรักษาบาดแผลของจิตใจของเราอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามจากไพ่ตรงนี้ไพ่9เหรียญคืออะไรคือจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่หัวใจของเขาเนี่ยเป็นเพชรก็เปรียบเสมือนกับชาวราศีพฤษภหลายท่านที่เหมือนกับหัวใจของคุณเนี่ยมีคุณค่าคุณเชื่อมั่นในความรักแท้คุณเชื่อมั่นในหัวใจของคุณที่แข็งแกร่งเชื่อมั่นในความรักสิ่งดีๆที่คุณมอบให้กับใครสักคนหนึ่งไปอะแล้วสุดท้ายที่คุณหยุดทำเนี่ยเพราะว่าคุณทำดีที่สุดแล้วสุดท้ายที่คุณเหมือนกับเลิกตามเลิกต่อสู้เลิกพยายามหรือว่านิ่งเฉยกับความรักหรือว่าเลิกที่จะออกมาเนี่ยเพราะคุณคิดว่าคุณต่อสู้คุณทำสิ่งที่เหมือนกับที่ดีที่สุดเข้มแข็งที่สุดความรักที่แท้จริงความรักที่เหมือนกับมั่นคงกับเขาที่สุดแล้วนั่นเอง นะครับความรักที่เหมือนกับเราเห็นคุณค่าความรักมากที่สุดแล้วเราถึงเดินออกมานั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่เป็นว่าอย่าไปเจ็บปวดอย่าไปเสียใจเลยถ้าเกิดเราพยายามมากพออย่าไปเจ็บปวดอย่าไปเสียใจเลยถ้าเกิดเราออกมาแล้วรู้สึกว่าเราเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองเริ่มกลับมาโสดกลับมามีเงินกลับมีทองกลับมามีความสุขกลับเหมือนกับมาอยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยเนี่ยนั่นแปลว่าความรักอันนั้นน่ะมันไม่ใช่รักแท้นั่นเองเพราะฉะนั้นเกิดใครคบกับใครแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยวิ่งตามเขาตลอดพยายามเดินตามเขามาตั้งนานสุดท้ายแล้วเดินคนเดียวเนี่ย นั่นไม่ใช่ความรักแท้นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่าไพ่ Nine of Swords Nine of Swords ใบนี้เป็นภาพของไพ่9ดาบนะครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนอยู่ตรงนี้กลางป่ากลางเขาแล้วเหมือนกับถูกดาบไปหลายเล่มเนี่ยลายล้อมแล้วเหมือนกับเตรียมที่จะเข้ามาทำร้ายเขาอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเขาอาจจะหายจากชีวิตของคุณไปแล้วนะชาวราศีพฤษภคนรักของคุณอาจจะหายจากคุณไปอาจจะมีการทำสิ่งที่ผิดหวังทำให้สิ่งที่เหมือนกับทำให้คุณเจ็บปวดคุณเสียใจอะเพราะคุณเชื่อมั่นในความรักเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า The Empress นะครับ คุณเชื่อมั่นในความรักของเขาตลอดคุณเหมือนกับไพ่ Empress อะไว้ใจเขารักเขาห่วงใยเขาทำดีกับเขาเหมือนกับความที่เหมือนกับไพ่9เหรียญ เชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามเชื่อมั่นในความจริงใจความมั่นคงของกันและกันนะแต่สุดท้ายไพ่9ดาบบอกว่าบางทีมันก็เจ็บปวดบางทีมันก็เหมือนกับไม่สามารถลบเลือนได้หรอกนะว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยเคยรักกันใครสักคนนึงเนี่ยเป็นอดีตของกันและกันเนี่ยไพ่ใบนี้เหมือนกับไพ่9ดาบบอกว่าจะลบอดีตเนี่ยต้องทำยังไงจะลบยังไงนะลบเขาเนี่ยนาทีที่มีกันความรักที่เคยมีกันเนี่ยลบออกไปจากหัวใจเนี่ยลบได้ยังไงเพราะฉะนั้นไพ่9ดาบไม่ว่าอาจจะมีใครหลายคนรู้สึกยังเจ็บปวดยังเสียใจยังผิดหวังกับความรักที่ยังลบอดีตไม่ได้อยู่เพราะเหมือนกับไพ่9ดาบมันรู้สึกผิดหวังไงกับสิ่งที่เราทำดี เพราะฉะนั้นไพ่นี้บอกว่า9เหรียญกับ Empress อะใครทำดีไปผมคิดว่าคุณผิดหวังคุณเสียใจเนี่ยไม่แปลกหรอกแต่ไพ่9เหรียญกับไพ่ Empress บอกว่าอย่างน้อยมันก็คืออย่างนึงที่ผมอยากจะบอกอยากจะสติชาวราศีพฤษภว่าคุณทำดีที่สุดแล้วคุณรักเขาคุณให้ความจริงใจเขาไปเนี่ยนะครับบางทีไม่ได้ความจริงใจกลับคืนมาใจแลกใจเนี่ยใช้ไม่ได้กับทุกคนเนี่ยก็ถือว่าเราอย่าไปถึงขั้นแบบ ร้องไห้แล้วเหมือนกับจมอยู่กับแบบนั้นจมอยู่กับความเสียใจจมอยู่กับรอยน้ำตาแบบนั้นเพราะไพ่ไปเนี่ยว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับสิ่งดีๆที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้เนี่ยนะครับมันมีไพ่ปรากฏขึ้นมาว่าแสงสว่างหรือว่า Eight of Pentacles เห็นไหมครับว่าไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับแสงสว่างที่อยู่ตรงปลายอุโมงค์อะนะครับเพราะฉะนั้นแสงสว่างตรงปลายอุโมงค์อันนี้มันเหมือนกับบอกชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะรู้เองว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุดนะครับใครคือคนที่เหมือนกับสิ่งที่ทำดีกับเขารักเขาช่วยเหลือเขาดูแลเขามาตลอดอะเพราะฉะนั้นหนึ่งเหรียญไม่ได้ว่าคุณค่าทางจิตใจเนี่ยมันไม่สามารถวัดค่าได้จากความหวือหวาความสวยงามความโรแมนติกหรือว่าการที่เหมือนกับเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวนะแต่ไพ่หนึ่งเหรียญไม่ได้ว่ามันเป็นหลายๆอย่างเลยแม้กระทั่งความสบายใจการดูแลความอบอุ่นที่เรามอบให้กับคนหนึ่งไปอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ Empress 9เหรียญกับ1เหรียญใบนี้ว่าคุณค่อนข้างจะเห็นคุณค่าของความรักอยู่แล้วชาวราศีพฤษภ คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เหมือนกับโสดสวยแล้วก็รวยมากอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับไพ่หนึ่งเหรียญด้วยมีคุณค่าตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักใครเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกกับใครเนี่ยคุณให้ความรักกับใครสักคนหนึ่งไปอ่ะสักวันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับอาจจะไม่ใช่วันนี้หรอกอาจจะไม่ใช่พรุ่งนี้หรอกแต่สักวันหนึ่งเขาจะเห็นเหมือนกับไพ่หนึ่งเหรียญน่ะ สิ่งดีๆมันจะปรากฏเองแสงสว่างคุณค่าความรักดีๆเนี่ยเขาจะรู้เองว่าใครคนที่รักเขามากที่สุดใครคือคนที่ห่วงใยดูแลจริงใจกับเขามากที่สุดวันนี้อาจจะเป็นเราที่ร้องไห้วันนี้อาจจะเป็นเราที่ผิดหวังแต่สักวันหนึ่งเนี่ยไพ่ใบนี้บอกไพ่9เหรียญ นะครับกับไพ่1เหรียญเขาจะรู้เองว่าใครคือคนที่ดีกับเขาใครคนที่เขาควรจะเลือกใครคือคนที่เขาควรจะรักเขาสูญเสียสิ่งดีๆไปนั่นคือสิ่งที่เขาผิดนั่นคือสิ่งที่เขาพลาดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่า The Strength เข้ามา สำหรับใครหลายคนที่รู้สึกว่าตอนนี้โสดๆอยู่เนี่ย The Strength เข้ามานะผมขึ้นมาบอกกับไพ่9เหรียญด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าใครยังเจ็บปวดยังเสียใจในช่วงปี2564เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักใหม่เริ่มเข้มแข็งมากขึ้นแล้ว The Strength ในที่นี้คือเหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่เหมือนกับใส่ชุดที่เหมือนกับชุดที่มันเหมือนกับพร้อมจะออกไปรบอะพร้อมจะออกไปผจญภัยเรื่องของความรักหรือว่าเหมือนกับสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้อยู่บนโลกใบนี้แม้กระทั่งสัตว์ที่ดุร้ายก็ตามหรือว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็ตามเพราะฉะนั้นไพ่ The Strength ใบนี้บอกว่าชาวราศีพฤษภคงผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจอะถามว่าใครเจ็บปวดใครร้องไห้ใครเสียใจหรือผิดหวังเนี่ยจะเข้มแข็งมากขึ้นต้องขอบคุณนะที่เจอความเจ็บปวดต้องขอบคุณนะที่เจอความเสียใจเจอความผิดหวังเพราะถ้าเกิดไม่เจอมันเนี่ยในเดือนมกราคมปี2564เนี่ยหรือตั้งแต่ปี2564ช่วงมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยเราคงไม่พร้อมจะออกเดินทางเราคงไม่พร้อมที่จะเหมือนกับเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งแบบนี้ก็ได้เราคงไม่แข็งแกร่งหรือว่าเข้มแข็งแบบนี้ก็ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาผมมีไพ่ขึ้นมาว่า The Devil เข้ามาสำหรับใครที่นอกใจเราไปสำหรับใครที่หลายคนที่เหมือนกับไปเลือกคนอื่นเนี่ยหรือมีการที่เหมือนกับทำผิดศีลผิดธรรมเนี่ยไพ่ Devil ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดมีการทำผิดนะครับปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเนี่ยเห็นไหมครับเป็นผู้คุมกฎเนี่ยลงโทษผู้หญิงผู้ชายคู่นี้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเหมือนกับปล่อยให้เวรกรรมทำหน้าที่ของมันปล่อยให้เวลานะผมความผิดความถูกสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นของมันเองตามวัฒนาจักรตามวงเวียนตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามวันเวลาของมันที่มันจะเป็นนะครับไพ่ Devil ใบนี้ว่าถ้าเกิดเขาทำผิดกับเรา นะครับไปเลือกคนอื่นเนี่ยไพ่ใบนี้ว่ามันเริ่มต้นจากความผิดมันเริ่มจากความที่ไม่ดีอ่ะสุดท้ายสิ่งนี้มันจะตามของเขาตามผลของการกระทำเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายนะถ้าเกิดใครนอกใจเราอย่าไปเสียดายนะใครสักคนหนึ่งจากเราไปอย่าไปเสียใจนะครับผมถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งทำร้ายเราหรือว่าทำไม่ดีกับเราหรือบอกเลิกบอกลาเราไปด้วยการที่ทะเลาะกันและเกลียดเราอะหรือมองว่าเราเป็นคนไม่ดีเนี่ยอย่าไปเสียใจเพราะสิ่งที่เนี่ยเพราะเวรกรรมเนี่ยหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะทำร้ายตัวของเขาเองทำร้ายสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำเองเราไม่ต้องไปคิดเครียดแค้นเขาหรือว่าไปโกรธเคืองเขาเหมือนกับไพ่ควีนถือไม้เท้านะครับไม่ต้องไปคิดว่าเราทำดีแล้วเขาไม่สนใจเราหรือว่าไม่ต้องไปคิดมากว่าเราไปโกรธไปเกลียดเขาหรือไปสาปแช่งเขาแบบนั้นไม่ต้องไปคิดนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่เด็กถือดาบเข้ามานะครับเด็กถือดาบใบนี้บอกว่าชาวราศีพฤษภในท่านนะผมถ้าเกิดคุณโสดอยู่หรือว่าคุณนะครับผมกำลังเหมือนกับอยากจะฟื้นฟูตัวเองอยากจะเริ่มต้นใหม่ในปี2564เนี่ยไพ่เด็กถือดาบใบนี้บอกว่าเหมือนกับตอนนี้คุณมีนกอยู่ในมือแล้วคุณพร้อมจะส่งข้อความคุณพร้อมจะเปิดใจคุณพร้อมจะออกเดินทางจริงหรือเปล่าเพราะเพียงแค่คุณขยับนิ้วแค่เพียงแค่คุณขยับตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็มีคนพร้อมจะเข้ามาเห็นคุณค่าของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหลายท่านนะผมดูจากไพ่นะเป็น Empress เข้ามา1เหรียญแล้วก็ไพ่เด็กถือเหรียญอันนี้ผมดูขอตับคนโสดนะครับสำหรับคนที่อกหักและตัดสินใจจะเดินต่อตัดสินใจจะ move on เนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือดาบ9เหรียญจะมีแค่คุณเพียงแค่ขยับตัวเล็กน้อยเพียงแค่คุณเดินออกเดินทางแค่คุณเริ่มต้นน่ะก็มีคนมากมายที่พร้อมจะคบกับคุณเพราะคุณมีเรื่องของอะไรหน้าตาดีอยู่แล้วหลายๆท่านนะครับมีคุณค่าตัวเองอยู่แล้วพร้อมจะเป็นแม่คนหรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญบอกว่าเป็นคนที่รักใครแล้วเหมือนกับมันดูอ่อนโยนอะดูแล้วเหมือนกับเขาอยากอยู่ใกล้คนที่เขา สามารถมีความสุขกับเขาได้อะนะครับทำให้เขารู้สึกว่าอยู่ใกล้คนนี้แล้วเขามีความสุข นะครับหรือว่าเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับทรงคุณค่าผู้หญิงที่เหมือนกับพร้อมจะเป็นแม่ของลูกพร้อมจะแต่งงานพร้อมจะสร้างครอบครัว นะครับเขาอาจจะตามหาคุณอยู่ก็ได้เช่นกันมีสิทธิ์ที่จะพบเจอความรักขอเพียงแค่คุณตัดสินใจว่าคุณเนี่ย เด็กถือดาบมือข้างนึงก็ถือดาบอยู่มือข้างนึงก็ถือนกอยู่อยู่ที่ว่าคุณจะไปต่อการเริ่มต้นใหม่แบบโสดหรือคุณจะกลับไปให้อภัยคนเดิมหรือว่ากลับไปลองดูว่าดาบเล่มนี้มันจะทิ่มแทงเราอีกหรือเปล่าดาบอันนี้ที่เราถือไว้ในมือเนี่ยมันจะทำร้ายเราอีกหรือเปล่านั่นเองเพราะฉะนั้นจากไพ่ตรงนี้ผมขอตอบเลยว่าสักวันหนึ่งเนี้ยคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านถ้าคุณคบกันแล้วมีครอบครัวหรือแต่งงานหรือคบกันมาเกิน7ปีนะผมหรือว่าประมาณ5ปีขึ้นไปก็ตามไพ่7เหรียญใบนี้คือ Seven of Pentacles นะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยเกิน5ปีถึง7ปีเนี่ยโอกาสกลับมาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยแต่ถ้าเกิดใครคบกันไปแล้วเนี่ยมันไม่ถึง1ปีนะผมแล้วเกิดจากกันไปเนี่ยนะครับแล้วเป็นเรื่องของการนอกใจผมขอตอบเลยว่า อันนี้ไม่ควรจะรอแล้วอันนี้ไม่ควรจะไป Move on ไปวงกลมหรือว่ากลับไปทางเดิมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าถือดาบเล่มนี้ทำร้ายตัวเองอีกถ้าเกิดมันคบกันไม่มากพอหรือว่าสิ่งดีๆหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ควรจะให้อภัยอ่ะเพราะสำหรับไพ่7เหรียญใบนี้บอกชาวราศีพฤษภท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยนะครับกลับมาเพราะอะไรกลับมาเพราะเห็นคุณค่าคุณไงกลับมาเพราะเห็นสิ่งดีๆต่างๆนานาหรือว่าการคบกันหลายๆปีที่ผ่านอะไรกันมานั่งนานนั่นเองเพราะฉะนั้นเกิดถามว่าคนรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยหลายท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย นะครับเขารู้สึกไงกับเราบ้างไพ่7เหรียญเขายังคิดถึงที่มันผ่านมาอยู่เขายังคิดถึงหลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยทำให้เขาอยู่นั่นเองเพียงแต่เขาจะกลับมาหรือว่านึกถึงมันหรือว่ามองมันมาเนี่ยเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงอีกนะครับไพ่8เหรียญเข้ามานะครับ ไพ่8เหรียญใบนี้บอกว่าถามว่าชาวราศีพฤษภคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดยังไงคุณอีกนะครับถามว่ารักอยู่ไหม8เหรียญใบนี้ว่าเขาก็ยังเห็นความมั่นคงเห็นความจริงใจของคุณนะเห็นสิ่งดีต่างๆมากมายที่คุณทำให้เขาอะแต่ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมเนี่ยไพ่8ดาบเข้ามาขอโทษครับผมไพ่6ดาบเข้ามากับไพ่เดวิลตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับไม่อยากจะไปต่อตอนนี้เขาอาจจะไม่เหมือนกับไม่เห็นคุณค่าหรือว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากไปกับคุณนั่นเองหรือว่ายังไม่รักคุณมากพอที่กลับมาหาคุณตอนนี้เพราะฉะนั้นไพ่6ดาบไม่ได้ว่าเหมือนกับตอนนี้เขาอาจจะผลักไสไล่ส่งคุณนะตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับให้คุณไปไกลๆของเขาไปจากชีวิตของเขาอะนะครับผลักทำร้ายคุณหรือว่าทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจอะด้วยมือของเขาเองเหมือนกับไพ่6ดาบเห็นไหมครับผู้ชายคนนี้กำลังพายเรือแล้วเหมือนกับผลักผู้หญิงสองคนนี้ให้ไปจากชีวิตของเขาอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาอยู่ด้วยบนเรือเนี่ยเห็นไหมครับก็คือเขานั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าตอนนี้เขาจะทำร้ายคุณนะแต่สักวันหนึ่งเขาจะรู้เองว่าเขาอะต้องควรรักใครนะครับผมเขาควรจะมองเห็นคุณค่าหรือมองเห็นสิ่งดีหรือว่าเห็นความมั่นคงของใครสักคนหนึ่งอยู่นั่นเองก็คือชาวราศีพฤษภนั่นแหละนะครับเขาอาจจะกลับมารักคุณเนี่ยถึงวันเวลาที่มันเหมาะสมนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Five of Pentacles เข้ามาไพ่5เหรียญขึ้นมา2ชุดเลย เขารู้นะครับผมว่าใครดีกับเขาเขารู้นะว่าคุณช่วยเหลือเขาเขารู้นะว่าคุณทำอะไรอย่างเพื่อเขาบ้างแต่ไพ่5เหรียญนะครับผมขึ้นมา2ชุดความดีไม่สามารถชนะความใจไม่สามารถชนะใจใครได้นะความดีไม่สามารถเอาชนะหัวใจใครไม่สามารถทำให้เขาเนี่ยรักเราได้นะคุณอาจจะเป็นคนดีแต่คุณอาจจะเป็นคนดีที่ไม่มีที่อยู่นั่นเอง นะครับก็มาดูไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีพฤษภดีกว่าว่ายังไงบ้างนะครับไพ่เขียนว่าโชว์ Snow White นะ Snow White and Rose Red นะผมไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับตอนนี้ความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับแม่คนหนึ่งที่รักลูกอะนะครับเพราะเขียนว่า Sister Love ด้วยแม่คนหนึ่งที่รักลูกสาวคุณเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่รักใครสักคนหนึ่งด้วยความใสซื่อบริสุทธิ์เหมือนกับ Snow White อะเราเชื่อมั่นในความรักนะครับผมเรายอมกินแม้กระทั่งแอปเปิลอาบยาพิษนะครับผมหรือว่าเราเป็นแม้กระทั่งยอมเหน็บหนาวยอมเสียใจยอมเจ็บปวดเพื่อเจ้าชายที่เรารักอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ของ Snow White อะมันเป็นความรักที่เหมือนกับเรารักใครสักคนหนึ่งมากๆอะรักจนบางทีเรารู้สึกเหมือนกับเราไร้เดียงสาไปเลยรักจนบางทีเรารู้สึกเหมือนกับเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเขาทำให้เราเจ็บเขากำลังทำร้ายเราอยู่นะเขากำลังทำผิดกับเราอยู่นะหรือว่าเขากำลังทำให้คุณเนี่ยผิดหวังกับเขาอยู่นะรักไปโดยไม่รู้เลยว่าเขาจะทำร้ายเรารักไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาจะหยิบแอปเปิลอาบยาพิษเนี่ยมาให้เรากินนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ไพ่ Oracle ก็บอกให้คุณเป็นแบบนี้อยู่เชื่อมั่นในความรักเป็น Snow White แบบนี้เอาไว้นะครับผม เป็นเจ้าหญิงเป็นคนที่เหมือนกับรักใครด้วยความใส่ซื่อรักใครด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับเชื่อมั่นในความรักรักแท้แบบนี้เอาไว้นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำจากไพ่ออราเคิลนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับและใครที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เช่นกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม